สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอดิศรสกลนครครับ เมื่อมี เอฟ ซี ถามมาในไลฟ์สดนะครับว่าลุงพลซื้อเลขอะไรนะครับ ไปฟังคำตอบจากลุงพลกันในคลิปนี้กันครับผม
ขายเมื่อคืนพี่น้องผมนอนหลับผมเอาเก็บเอาไปฝันครับเมื่อคืนน่ะ
โอเคค่ะก็
ขายได้เยอะไหม
มุนอุยปุย
ไปแล้วนะคะ
จนบ่หูเมื่อว่าเขาเมื่อย่ามไหนนะครับเมื่อคืนเนี่ย
มุนอุยปุย
บังไหมไม่บัง
เจ้าของก็ง่วงเนาะเฮ็ดงานเมื่อยแล้ว
ได้อยู่พี่
ง่วงนะครับ
ขายได้เยอะไหมชิดเมื่อวาน
จากเนื้อเพิ่นอยู่เอาเด้อ
ชิดไปทำงานคุณนิต้าบอกนิต้าชาแนลบอกว่าชิดไปทำงาน
ไปเห็นหยัง ถ่ายถ่ายเพิ่นลงอยู่ครับถ่ายเพิ่นลงไล่กันครับเขาจะไปเฮ็ดเนี่ยครับมาคุ้มมาคุ้มให้ลงไล่นะครับนี่ครับ
อีกจังนาทีครับไม่ลงเนี่ยครับหกนาที ชิดไปรอที่ช่อง
ชิดไปรอช่องโอเคครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปที่ช่องนะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนใครบอกชิดไปรอช่อง
หกพันกว่าคนนี่ครับผมหกพันกว่าคนนี่ครับไปเดี๋ยวไปที่ช่องชิดปากแปรนะครับ
ฮะ กระบอกดังใหญ่เลยแบบคุณทอย เค เอส นะครับ
โอ้โห
ก็อย่าลืมนะครับกระบอกแม่มาต่อยนะครับยิ่งกินยิ่งเมายิ่งกินยิ่งอร่อยนะครับ
ยิ่งกินยิ่งเมายิ่งกินยิ่งมัน
มาแล้ววันนี้ขึ้นหรือยังไม่รู้นี่ น่าจะยังไม่ขึ้นนะครับน่าจะเป็นช่วงบ่ายๆเนาะของขึ้นตอนบ่ายเด้อช่างพง
ทีมเอฟซีในความวันนี้ก็ลงใส่ติดป้าไม่มี
อ่า
อารมณ์กับเราเราเสียเออสันนะปักหมุดครับมาสันว่า
ลุงบอกเลขแน่สี่สี่หนึ่งบอกแล้วนะครับถ้าเพิ่งเข้ามาก็สี่สี่หนึ่งนะครับอย่าลืมนะครับ
ครับอยู่ครับผม จะนี้ไปใส่ไปยืนอยู่น้ำลุงเลยสวัสดีชิสวัสดีครับผมมาจากลมข่าวสันว่า
สี่สี่หนึ่ง
สี่สี่หนึ่งกดไลค์กดแชร์เลยนะครับสี่สี่หนึ่งเด้อ
ครับผมใครที่อยู่ช่องมานี่ได้เลยนะครับ
อ่า
งานไลฟ์สดคืองานเลยเนี่ย
มาแล้วคนป่วนนะ
ลุงใจหล่อครับขอบคุณครับคุณแมนยูนะครับเดี๋ยวผมอ่านชื่อคอมเมนต์นะ อ่าลุงหล่อก็ชิด
เสื้อตัวนี้ไม่ได้ซัก
นะครับคุณจรูนศรีนะอ่านชื่อคุณธนศักดิ์นะครับ ยู เอส เอ คุณวะ อชิรวิทย์นะครับขอบคุณนะครับคุณกุลาบนะครับคุณพัสมนนะครับ
เสื้อตัวนี้ไม่ได้ซักนี่มาสัน ซักแล้วครับโอ้ยหาว่าอะไร
ไม่ได้อาบน้ำ
คุณพิมพกานะครับ
ใคร
พี่ชิดแหละ
ถึงเวลาที่เราต้องตอบโต้โอ้ผมไม่ตอบโต้นะขอขอต้องขออธิบายแบบนี้นะครับเราไม่ได้ตอบโต้นะครับแต่เราจะอธิบายนะครับใช้เป็นการอธิบายเนาะคุณสัพเพเหเรานะครับขอบคุณนะครับ
บ้าเหรอ อาบน้ำตอนเพิ่งมา สามชาในนามช่องชิดให้แล้วนะครับครับผมขอบคุณครับผม
คุณแอดนะครับคุณอิ่วนะครับคุณจรคุณนี่อ่านถูกว่าไม่รู้ภาษาอังกฤษทั้งเบิดพี่น้องกนกพรนะครับ คุณวันนานะคุณจูนะครับ คุณโอ้นะครับ คุณวราพรคุณเทวีนะครับผมอ่านแต่ชื่อนะคุณพัชมนนะครับอ่านแต่ชื่อนะคุณวิจิตราคุณนาตาลีนะครับ คุณแอปคุณชายโยเตเอลนะครับขอบคุณนะครับ คุณพกรนะครับคุณบับเบิ้ลบีนะครับคุณพิมพ์ใจนะครับโอ้ยสื่อเนาะพี่น้องเลยคุณออนิต้านะคุณเจนิด นะผมอ่านชื่อถูกบ้างไม่ถูกบ้างเด้อมันเป็นภาษาไทยเด้อไม่ภาษาอังกฤษนะครับ นะครับคุณชยามนคุณทอมคุณแคทคุณป้าสายเปรี้ยวอ่ะคุณป้าสายเปรี้ยวเนาะคุณคุณเนาะเคยมา
ใช่ มา
คนอุดร
อยู่กับเราไหม
มาเคยมาคนอุดร
เด้มันเป็นยูทูบเบอร์
คุณป้าสายเปรี้ยวอ๋อ
เราอยู่อุดรเด้ป้า
เคยมาอยู่อุดร
คุณ
สายเปรี้ยว
มาเป็น
พัชมนนะครับคุณสุจิตราคุณมาลีนะครับคุณเจ้านิดนะครับ
สวัสดีจ้าชิดสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีจ้าลุง
คุณฮัชยะนะครับวายะนะครับคุณประกายนะครับ มาติดเหลืองป่ะครับนี่เจ๊แจ๊ดติดเหลืองป่ะ
บอก
บอครับผม เมื่อวาน
สวัสดี
บ่ติดป่ะ
กับบ่ติด
ค่ะตอนนี้นักน้องมาอยู่ บ้านลุงนะคะ
อ่า คุณจันนวลนะครับโอ้เยอะเลยนะครับ
มาเห็นบรรยากาศนะ ไลฟ์สดของลุงนะเมื่อวานติดใจนะคะวันนี้
คุณทิพวรรณอบ อุ่นอบ นะครับคุณกชมานะครับ
คุณนาตาลีสวัสดีครับสวัสดีทุกท่าน
รอบ
คุณสม
นะครับ
นะจัดไปอีกรอบนะ
ศักดิ์ กดหัวใจเรือๆคุณนฤมลนะครับ คุณไอซ์ออรี่นะครับคุณนาตาลีลีต้านะครับ คุณเหมียวนะครับคุณสุภาพรลีเบอะไรเนี่ยลีเบ คุณพลอยพลอยนะครับไม่ตอบโต้นะครับครับคุณเจ้าปู่ชาแนล
สั่งเสื้อป้าสองวันแล้วสักครู่นะครับกำลังจัดส่งกำลังเช็คสต็อกกำลัง
คุณพิมพร นะครับ
กำลังไล่เช็คไลน์อยู่นะครับพอดีป้าทำคนเดียวนะครับผม
คุณจุ๋มเมเด
ลุงเมากระบอกช่างพงเหรอคิดว่าท่าน
มีด้วยเหรอคุณจุ๋มเมเด
นี่ค่ะ
ไหนคุณจุ๋มเมเด
มีแต่ไม่ดี
ไม่เด
อืม
อยู่บ้านลุงมีแต่เมเดกับพี่เหน่งนะ
อืม
มีเดไม่มีนะ
ครับนะ คุณเนตทิว
ใครวะ
อ่านท่านมาภาษาอังกฤษนะ คุณแอนนี่
ตีใหญ่นะ
พวกเจ้าก็เปลี่ยนชื่อเป็นภาษาไทยนะเราอ่านบ่ออกภาษาอังกฤษนะ
ป้าเทพรัศมีนะ อ่า
สงสัยเพิ่นอยู่เมืองนอก
พิชิตปากแปรนะ
เพิ่นอยู่เมืองนอกเด้โอ้ยเมืองนอกแปดภาษาไทยก็มี
บ่เพิ่นอยากพิมพ์ชื่อเพิ่นภาษาอังกฤษเด้ เพราะว่าเพิ่นได้เขียนบ่อยเพิ่นต้องเขียนให้ถูก
คุณตุ๊กตาคาลุงวสันนะ
ยุต่อยุต่ออย่าเพิ่งลง
สวัสดีหนึ่งร้อยยี่สิบ
เอฟซีเพิ่น
อีก
สอง
บอกว่า
สองนาทีนะครับอีกสองนาทีนะครับเดี๋ยวไป ที่ช่องเจม
I love you อะไรเนี่ยคุณอิสโอ้ยคุณอิสระเดี๋ยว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 
ไปเลยกดดันลง มาอีกแล้ว <laughs> มาอีก
มาอีกแล้วเหรอ
อิสระ
แล้วนะ
ครับ
ชนมาอีกแล้วนะคะโอ้ยยังมีคอมเมนต์แสดงว่ายังดู
มาอีกแล้วนะ
สวัสดีพี่ทีซูยี่นะครับมาจากช่องลุงน้องนัทและมากดให้แล้วเด้ออดิศรนะครับ
ผมอยู่ ขอบคุณครับขอบคุณครับที่ยังดูผมอยู่นะครับคุณ อิสระชนนี่เดี๋ยว
คุณ
อิสระส้น
ดูเมนต์นี้นะ
คุณมารีให้หัวใจมาคุณเลน
อิสระส้น
คุณอิสระชนนะครับคอมเมนต์นี้คุณ
นี่สีแสง
คอมเมนต์ว่า I love you หนู
หนูหน้า
อ้าว
เดี๋ยวฟังต่อนะครับ
คุณมาชอบเขาทำไมเนี่ย
เออ อันนี้ส่องลุงพลป้าแตนนะครับเข้าใจผิดเด้อ
นะเขามีเขามีแฟนอยู่แล้วมั้งคุณอะไรเนี่ย I love you หนูนา
อืม
เออ
หนูนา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 สลาทัด
อืม
หน้
สี่ตัว
อืม
า
นะอ๋อ
คือสีหน้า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 โดนนะ
อ๋อ แม่
หน้าอยู่ไก่
นาอยู่ไกล
ไม่มันมีหลายนานะอย่างเงี้ยนะ
นา
มีหลาย
อันนี้หน้า
ไอ
นา
อยู่ไก่
แล้วมาบอกผมทำไมล่ะครับคุณอิสระชน
อ่า
อืม
คุณต้องไปบอกนู่นเจ้าตัวเขานู่นเด้อ
ไปช่องกันนู่น
ผู้ใดละอิสระส้น
นะไปช่องเขาก็ได้นะ
ผู้ใดละอิสระส้น
ไปช่องกันนู่น
ไม่รู้ครับเนี่ย
อืม
เนี่ยหน้าเล็กๆใส่เสื้อสีชมพูเนี่ยไม่รู้หน้าตาเป็นไงผมสั้นหรือผมยาวไม่รู้นะ นะ
เป็นกระทิงมั้งลุง
อ่าคุณนี่
อ่ะเหลืออีกเวลานาทีหนึ่งนาทีนะครับหมดชั่วโมง
ก็ขอบคุณนะครับคุณคอมเมนต์ได้ดีครับคอมเมนต์ดีมาก
บ่มีคนไปเบิ่งช่องเพิ่น
เริ่มเริ่ม
ตอนนี้ I love you เนี่ย
เริ่มเริ่มกดดันแล้วได้ครับผม
แสดงว่าคุณก็ยังมีความรักให้คนอื่นอยู่นะครับโอเคนะครับขอบคุณนะครับ
อืม อืม
อ่าคุณเริ่มพัฒนาตัวเองแล้วนะแสดงว่าคุณเริ่มดูตัวเองแล้วเด้อ
เริ่มพัฒนาตัวเอง
ตอนนี้ตอนนี้ยอดที่คลิปไม่ขึ้นนะมีอยู่สองร้อย
เมื่อกี้คุณถุยแสแสดงว่าผมบอกให้เขาถุยน้ำลายขึ้นฟ้าแล้วลดหน้าตัวเองไง
มีสองร้อยไม่ขึ้น อืม อืม
อ๋อ
เขาเลยนึกได้ว่าเขายังรักยังมีความรักกับคนอื่นอยู่นะคะ
เฮียเสนาเจ้าของมาสันเนาะ
อ้าว นะขอบคุณนะครับขอบคุณอิสระชนนะครับ